ของเจดีย์ของหลวงปู่มั่นที่เขาเคยเห็นน่ะมา แต่ตอนนี้เรามา ดูเจดีย์ของ หลวงตามหา เหล็ก อันนี้เป็นเนื้อเหล็ก
ลายมือ ต้นฉบับหนังสือประวัติหลวงปู่มั่นโอ้ เฮ็ดโดยหลวงตามหาบัว ลายลงชื่อเพิ่นบักอย่างงามใช้ว่าเพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียน
ตีเขาเลือดยังเพิ่นจบผัดมาหาเจ้าก็จังแม่น
โอ้หลวงตาอันโคราชเนาะจังแม่นเนาะบ่ได้เข้าโรงเรียน หลวงตาโคราชก็ได้ มีก่อน แม่ก็บ่ก่อนนี้แม่ ก็เลยว่าก่อนนะ
เสร็จแล้ว ลายมือต้นฉบับหนังสือประวัติหลวงปู่มั่น เขียนโดยหลวงตามหาบัว อ๋อเหรอ หลวงตามหาบัวเขียนหนังสือด้วย หนังสือพระธรรมเทศนาโดยหลวงตามหาบัว อ๋อ รวมเป็นพระธรรมเทศนา ไม่ใช่เขียนหนังสือ ถ้าท่านผู้ใดประสงค์จะพิมพ์แจกเป็นธรรมทาน ท่านผู้นั้นกรุณาพิมพ์ได้ตามความประสงค์ โดยไม่ต้องขออนุญาตแต่อย่างใด นอกจากพิมพ์เพื่อจำหน่ายจึงขอสงวนลิขสิทธิ์ เพราะผู้แสดงไม่ต้องการอะไรยิ่งกว่าใจที่เป็นสมบัติ ล้ำค่ากว่าสมบัติใดๆในโลก สมณะเดิม นายบัว อะไรอะ นางทองดี สีเนื้อขาวแดง สันฐานปานกลาง ธรรมลิขิต ประวัติหลวงปู่มั่นนี้หลวงตาก็ได้เขียน สุดความสามารถแล้วนะ เรียกว่าจะให้เราเพิ่มอีกหรือตัดออกก็ไม่ใช่เลย ก็ไม่ได้เลย เราทำเต็มความสามารถ คิดดูสิ เราเคยสนใจกับพิมพ์ดีดเมื่อไหร่ นั่นละเรียนพิมพ์ดีดมา เจ้าของทำเอง ตรวจปุ๊บทุกอย่าง เจ้าของทำเองหมด พิมพ์หนังสือนี้แล้วก็พิมพ์ปฏิทา ที่เราเรียนพิมพ์ดีดมาก็ได้หนังสือ2เล่ม เราเป็นคนพิมพ์ดีดไม่ให้ใครตรวจใครตัดอะไรทั้งนั้น ได้2เล่ม พอพิมพ์หนังสือประวัติหลวงปู่มั่นกับปฏิทาเสร็จแล้ว พิมพ์ดีดไม่ทราบตกทวีปไหนจนกระทั่งป่านนี้ไม่ได้ถามถึงกันเลยนะ นั่นละตั้งใจเรียนมาเพื่ออันนี้โดยเฉพาะ ไม่ได้ทำประโยชน์อย่างอื่นใด ทำทางนี้โดยเฉพาะนี่พูดถึงเรื่องความสนใจของเรา เราทำเรียกว่าความรักความเทิดทูนทุกอย่างสุดหัวใจ จดหมายตอบปัญหาธรรมะลายมือหลวงตามหาบัว เพราะฉะนั้นการเรียบเรียงหนังสือนี่เราจึงทำแบบสุดหัวใจ ใครจะตำหนิติชมยังไงก็สุดกำลังว่างั้นเถอะ ได้ทำที่ว่านี่เราแต่งด้วยความเทิดทูนจริงๆนะ ทุกกิทุกกีเราอ่านทดสอบตลอดเวลาเลย จนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วยกขึ้นแท่นพิมพ์ ห้ามไม่ให้ตรวจบุ๊ฟอะไรอีก ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นเลยนะ นั่นแหละเราทำ เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2544 พินัยกรรมหลวงตา ธนาคารแห่งประเทศไทยให้ประกาศเกียรติคุณ ที่ได้บริจาค ทองคำแท่ง 1,079 แท่งน้ำหนัก 13 ตัน โอ้โห และเงินจำนวนอีก 10 ล้านดอลลาร์กว่าๆ ตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคม 2541 ถึงวันที่ 21 เมษายน 2560 จำนวน 22 ครั้ง แจกันจากพระสังฆราช พัดยศจากในหลวง
แต่เขาเราจะส่ง